จะมีธาตุโพแทสเซียมช่วยให้บอนสีและต้นไม้แตกหน่อแตกใบใหม่ใบใหญ่กัดสีเข้มเป็นพุ่มเป็นกอแข็งแรงสวยงามค่ะ ลาดรดที่โคนต้นแบบนี้ถือว่าผ่านค่ะเวลาในการฉีดพ่นหรือลาดรดแนะนำให้ฉีดพ่นหรือลาดรดในช่วงที่มีแสงแดดอ่อนๆ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะวันนี้ต้นก็มากับบอนสีสีแดงขาวเขียวชมพูสวยงามดังที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ค่ะบอนสีไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดที่ทุกท่านผู้ชมปลูกไว้ที่บ้านตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะคอมเมนต์แชร์ความรู้ให้ซึ่งกันและกันได้เลยค่ะสำหรับบอนสีและต้นไม้ส่วนคุณต้นไอที Channel บอกได้เลยค่ะว่าตอนนี้น้องแตกหน่อแตกใบใหม่ใบใหญ่ใบดกติดดอกออกผลแทบทุกกระถางเลยค่ะการที่บอนสีและต้นไม้จะโตเร็วสวยงามแบบนี้ได้เราจะต้องคอยหมั่นดูแลใส่ปุ๋ยเปลี่ยนดินตามเวลาที่กำหนดค่ะคำถามที่เกิดขึ้นนั่นก็คือแล้วจะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการหมั่นดูแลรักษาบอนสีและต้นไม้ของเราล่ะซึ่งมีมากมายหลายอย่างด้วยกันและสิ่งหนึ่งที่ต้นได้จากประสบการณ์การปลูกบอนสีนั่นก็คือเมื่อไรก็ตามที่รดน้ำบอนสีน้ำไม่ไหลออกที่ก้นกระถางปลูกบอนสีแต่ขังอยู่แบบนี้ไม่ได้ค่ะเพราะถ้าปล่อยให้น้ำขังอยู่ในกระถางปลูกบอนสีจะทำให้หัวบอนสีเน่าและตายได้แนวทางในการแก้ไขนั่นก็คือให้ทำการรื้อกระถางเปลี่ยนดินแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะก่อนที่จะทำการปลูกใหม่ให้เอาดินเก่าออกแล้วก็ตรวจดูนะคะว่าหัวของบอนสีเราเน่าหรือเปล่าถ้าหัวและรากบอนสีเน่าให้ทำการตัดออกพร้อมกับทำความสะอาดใช้กาบมะพร้าวแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนล้างออกด้วยน้ำสะอาดเติมดินที่ผสมใบก้ามปูและผสมขี้วัวลงไปที่ก้นกระถางเล็กน้อยนำต้นบอนสีที่เตรียมไว้ลงไปปลูกในกระถางใหม่ได้เลยค่ะถ้าเห็นใบแก่หรือใบที่จะร่วงแล้วให้เด็ดออกก่อนที่จะทำการปลูกใหม่เสร็จแล้วให้ใส่ดินรอบๆบอนสีที่ปลูกใหม่ตามความเหมาะสมค่ะให้นำกระถางบอนสีที่ปลูกใหม่ลงไปแช่ในกระมังพร้อมกับรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะทดสอบโดยการยกกระถางบอนสีขึ้นสังเกตดูว่าน้ำไหลออกที่ก้นกระถางแบบนี้ถือว่าผ่านค่ะแช่กระถางบอนสีที่ปลูกใหม่ไว้ในกระมังเพื่อให้ดินตรงกลางของกระถางอุ้มน้ำแนะนำให้ทิ้งไว้ประมาณ สิบ ห้าถึงยี่สิบ นาที ณ เวลานั้นให้นำสารส้มปริมาณไม่เยอะ ก้อนพอเหมาะกะเอาค่ะ มาแช่น้ำเปล่าปริมาณ สิบ ลิตร แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเช่นกัน จากนั้นก็ให้นำสารละลายปุ๋ยสารส้มมาราดรดน้องบอนสีได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้สองวิธีนั่นก็คือ หนึ่ง ราดรดที่โคนต้น หรือจะใช้วิธีที่สอง ฉีดพ่นทางใบก็ได้เช่นกันค่ะ เวลาในการฉีดพ่นหรือราดรดแนะนำให้ฉีดพ่นหรือราดรดในช่วงที่มีแสงแดดอ่อนๆ ไม่ควรให้มีแสงแดดร้อนจัดค่ะ ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้แนะนำให้ใช้ หนึ่ง ครั้งต่อสองสัปดาห์ค่ะ และที่สำคัญปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิด ในสารส้มจะมีธาตุโพแทสเซียม ช่วยให้บอนสีและต้นไม้ แตกหน่อ แตกใบใหม่ ใบใหญ่ กัดสีเข้ม เป็นพุ่มเป็นกอ แข็งแรงสวยงามค่ะ นอกจากนี้สารละลายสารส้มยังมีประโยชน์ในการฆ่าเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย ให้กับบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดได้อย่างดีเลิศเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาดินปลูกไม่ร่วนซุยมีน้ำขังในกระถางดินปลูกจนสามารถที่จะทำให้หัวบอนสีและต้นไม้เน่าเปื่อยจนถึงตายได้ในที่สุด รวมถึงปุ๋ยสูตรบำรุงบอนสีและต้นไม้ แค่ใช้ส่วนผสมเพียงสองอย่างเท่านั้น นั่นก็คือสารส้มและน้ำเปล่านั่นเองค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ต้นก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านผู้ชมที่มีใจรักในการปลูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตาม Facebook และช่อง TikTok คุณต้นสาระน่ารู้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันใน Facebook ช่องคุณต้นสาระน่ารู้ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ